สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว กับ ดาบเครียวริวเจอร์นะครับ อันนี้ก็ มันก็ซื้อมาก็จะแถมจูเดนจิมาให้ ครับ เป็นถ่านไฟฉาย เบอร์ 15 ดาบอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกครับ เสียงก็ มีนิดเดียว ครับ นี่ครับฟังได้เลย จะมีไฟเวลาเรากดนะครับ กดตรงนี้ครับ อันนี้ก็ช่องที่ใส่ จูเดนจิครับ หรือถ่านไฟฉายนั่นเอง ก็ อันนี้ก็จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ ก็มีเสียงอยู่เท่านี้ ครับ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ถึงจะเป็น จูเดนจิอันอื่นมันก็เสียงก็เหมือนเดิม เดี๋ยวลองดูเบอร์ 14 ก็ได้ครับ ก็เสียงก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ จบกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ